สวัสดีค่ะพบกับช่องคำคูณโมมี่ official นะคะ วันนี้เรามาถึงหน้างานแล้วนะคะ การแสดงวันนี้อยู่ที่สี่แยก มะไฟหวาน แมนบอกแก้งค้อ ใช่ไหม กับน้องโม สี่แยกอะไรนะ มะไฟหวาน ท่ามะไฟ สามแยก <laughs> ผิดแล้วผิดแล้วผิดแล้วสามแยกมะไฟหวาน นะคะ นี่ ป้าพี่น้องเวทีท่านได้แล้วอยู่คนนะ วันนี้มาดูงานนะคะ เนี่ยค่ะมือดีเดมาหอดเร็วพี่น้อง คนนะเวทีเพิ่นตั้งท่านได้แล้วเลยค่ะ แต่ล่าสุดคือ เอาสาดมาปูแล้วเรียบร้อย นะคะ เอ้ยเบิ่ง พื้นที่ สะดวกไปมาสะดวกนะคะ สี่แยกเลยกลางแยกเลยกลางแยกเลยสามแยกนะคะสามแยก นะพี่น้อง ล่าสุด พี่ใหญ่สวัสดีครับ ว่านะ วันนี้นะคะ สถานที่นี้ต้องถามคนนี้เลยจักสิเว้าถึกเว้าถึกหรือเว้าผิดปะนะปะนะเอ้ย เบิ่งท่าเพิ่นเพิ่นท่าเพิ่น เบิ่งท่าเบิ่งท่าทายเพิ่น ท่าทายก็สุดยอดแล้ว นั่นน่ะ <laughs> เอาพี่น้อง เอ้ย บัดนี้ ปาดเพิ่นน่ะเพิ่นว่าจองแล้วเรียบร้อยห้ามย้ายเด็ดขาด เพิ่นว่า
วงเล็บ
อะไร วงเล็บไม่มีวงเล็บนะบ่
น้องไอ้
เออ <laughs> โอ FC อีหล่าหน่อย FC น้องอาอายบ่จ้า นั่นนะ
หาบันหินมาเก่งไอ้
FC น้องอาอายบ่โอ้ย FC เอาน้องอาอายเพิ่นนำมาปูซะปูสาดไว้แล้ว ปาดพี่น้องเวทีนั่นตั้งได้แล้วเลยเพิ่นมาก่อนแล้ว มันอยู่บ้านไดค่ะ
บ้านนี่แหละจ้ะ
บ้านนี่บ่
นี่แหละจ้ะ
โอ้ วันน่ะสอดแจ้งบ่ค่ะ
จากเบิ่งตาก็
บ่ได้เด้อีหล่าล้ำล้ำหอดสอดแจ้งนำเด้นี่ เอาพี่น้องบัดน่ะเพิ่นมาจองแล้วล่าสุดนะคะ FC น้องอาอาย นี่ เบิด บ่เพิ่นบ่ได้แงนเบิ่งดอก <laughs> เพิ่นน่ะพี่น้อง
เออเอานั่นละมาโลด
นี่ นี่น้องอาอาย นี่เนี่ยน้องอาอาย <laughs> เป็นจังไดคะมื้อนี้คือลงสนามเร็วแท้
วันนี้เรามา
นางเอกสาว ผู้มากความสามารถ
เรามาลงพื้นที่ค่ะ
ค่ะ
มาดูว่าการปูสาดเป็นยังไงเนาะเพราะเราก็ไม่เคยดูหมอลำ
เออ ปกติเพิ่นจะสิแสดงให้เพิ่นเบิ่งอย่างเดียว นะคะ เพิ่นสิอยู่เทิงเวทีพี่น้อง แต่มื้อนี้เพิ่นนั่นลอกคราบ
งามตา
<laughs> อีหยังเกาะ
เอาเป็นงามตา
เพิ่นงามเออนั่นน่ะ
สาสิตายแล้ว
ปกติเพิ่นอยู่แต่เทิงเวที อีหยังเกาะ
งามตาสาสิตายแล้ว
<laughs> น้ำงามตาฉากบวม <laughs> นี่เอาพี่น้องมาแล้วเรียบร้อยนะคะ เอาโฮม
คือเป็นยังไงนะ
โฮมบ่
อ๋อ
ป้าดเพิ่นว่าปูสาดตั้งแต่เว้น
แต่ว่าอันนี้ใช่ชัยภูมิเหรอชัยภูมิเป๊ะอยู่นะ
เพิ่นน่ะ แล้วท่านได้แล้วอยู่ เออ เพิ่นซื้อคือสิบ่ฮ้อนเนาะ อากาศเปลี่ยน ช่วงนี้ก็สิแบบเย็นๆแต่ว่าก็บ่ได้แบบ อันนั้นหลายดอกแต่ว่าพื้นที่นี่มาง่ายๆเนาะ พื้นที่มาง่ายๆ พื้นที่เฮาก็ สถานที่ที่ไหนนะสามแยกมาไฟหวาน
สามแยกท่ามะไฟหวาน
สามแยกท่ามะไฟหวานนะคะอำเภอแก้งคอ จังหวัดชัยภูมิค่ะพี่น้อง นี่ บ้านโดนๆได้เบาเทื่อ ต้นแต้ม ต้นแต้มมันธรรมดาพะนะลำโพงพี่น้องวันนี้มา ชาวชัยภูมิ มาฟังระบบ ทุกระบบ นะคะ กับ หมอลำ เสียงวิหกนกพงศกรปีนี้ปีที่5พี่น้อง นะคะ เบิดพุ่นน่ะเป็นตาฮ้อนคักเนาะฟังเฮา ไปพุ่นน่ะเพิ่นคือสิบ่ฮ้อนดอกเพิ่นปูสาดมัดสาดเรียบร้อยได้จอกไว้เรียบร้อยได้บ่ปลิวดอกเนาะ บ่ปลิวบ่ปลิวบ่ได้เด้ มันผูกใส่เออนั่นล่ะ <laughs> ผูกใส่หญ้ามันจังบ่ปลิวเว้ย เพิ่นปักหลักไว้เรียบร้อยพี่น้อง เพิ่นน่ะคุณแม่เพิ่นก็พากันมาป๊าด มาแล้วมาแล้วมาแล้วพี่น้อง เอาผู้ใดอยู่ไกลๆมาเด้อค่ะบัตรราคา120 บาทนะคะวันนี้ ขอบคุณ ทางผู้จัดนำนะคะผู้จัดการใหญ่หมอลำแฟนคลับ .com นะคะแต่ว่าตอนนี้เพิ่นน่ะพี่น้อง โอ้ย ฮ้อนคัก สวยไหมสวยไหม สวยไหม ลง น้องสวยไหม
ตามทำไม
สีหงก็สีสุดคือกันเลย วันนี้มาในธีมสีชมพูนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวอีกสักพักก็จะถอดตัวนี้ออกมื้อนี้ลงภาคสนามก่อนนะคะ ถ้านางเอกสาวแสนสวย น้องเลิฟ เอ้ย น้องงามตา งามตาฉากไตวันนี้
อือ
พาเพื่อนมาลงภาคสนาม
สาธิติเดช
ฮะ
<laughs> สาธิติเดชแล้ว
อะไรนะ ฉากที่ตีดี
ไม่เป็นสากตอนสวยเลย
<laughs> เอาพี่น้องอยากรู้ว่า อัน ละครเรื่องนี้เป็นแบบใด มาเบิ่งค่ะ เบิ่งแบบเต็มๆเลย เพราะว่ามื้อเปิดฤดูกาลเนาะ จากบ่เคยนั่งไห้ก็ได้นั่งไห้เอาพี่น้อง เบิ่งหมอลำมาบ่เคยนั่งไห้จักเทื่อไปนั่งไห้หน้าฮ้านกับอันแม่ๆ FC นกพงศกรแต่อยากหัวอยากหัว ถ้า มันสนุกจริงๆ มาดูลำเรื่องนะคะ ละครเรื่องนี้ อันละครเรื่องอิหยังเกาะ เรื่องอิหยังวะ
อิทธิพลคนสัวซา
อิทธิพลคนชั่วช้า
น้ำตาโสเภณีนะคะ
น้ำตาโสเภณีนะคะ เอาจริงๆ ถ้าเรามาดูแล้วมันเป็นเรื่อง ที่ฟังจากผู้จัดการใหญ่เราบอกให้ฟังเรื่องมันคือเรื่องจริงใช่ไหมมันคือชีวิตจริงนะคะ
อืม
มันคือชีวิตจริง เพราะฉะนั้นเราต้องมาพิสูจน์ค่ะ เอาล่าสุดอันลดราคาแล้ว บ่แม่น120ต้อง150เด้ปูก้อนหมู่ <laughs> ปูก้อนหมู่ต้อง150เด้ <laughs> อันดาป้าพี่น้องเพิ่นพากันมาตั้งแต่เวียนแต่เว้น FC น้องอาอายนะคะ นี่สำหรับผู้น้อยๆก็มา FC ตัวน้อยก็มาพี่น้อง
มากลางเลย จะมาสาสมีหมองนางนา
นี่เดียว สถานที่ ถ้าสิมีหม้องใดเป็นอัน ลูกอันนี้บ่
<laughs> โอ้ขี่รถกลับบ้านต้องมาปูสัน โอ้ มาปูตะเวนปานีอยู่ให้ฮอดสอดแจ้งเด้อแม่เอ้ย <laughs>
ฉันเปิดเอาอันนี้มาเลยของเฮีย ของเฮียใช่ไหม
โอเคครับพี่น้องค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะ กดติดตามนะคะ
พี่น้อง ตอนนี้มีตลาดนัดใหญ่ด้วย
อ่า
นะคะ อันนี้มีตลาดนัดใหญ่ด้วย นี่เอาพี่น้องผู้ใดที่ท่านใดมากก็ไปตลาดนัดก่อนก็ได้ หมอลำเริ่มการแสดงนะคะ ก็ประมาณ 1 ทุ่ม นะคะ มาเปล่าๆมาพี่น้อง